จปเอกวปเอกอปเอก ตกปกกหปปปปอาโออุต อา
ใบงาน
ปก
วิชา
ปก
ภาษาไทย
ปกก
คำชี้แจง
สาม เอก
นักเรียน
กห
เขียน
ก
เรื่อง
โอ
ตาม
ก
จิน
ก
ตนาการ
กกก
จากภาพ
ปห
และ
ก
ตั้งชื่อ
กเอ
เรื่อง
อ
ความยาว
ปก
ไม่น้อย
ปอ
กว่า
ป
7
ก
บรรทัด
ปก
เขียนด้วย
กว
ตัว
ว
บรรจง
ปอุ
เต็ม
จ
บรรทัด
ปเอ
คำถาม
มเอ
ชวนคิด
ปเอ
ก่อน
ก
เขียนเรื่อง
กเอ
ข้อ 1
ปเอ
จากภาพ
กป
เห็นอะไร
เอเอก
บ้าง
ป
มด
ป
ตัวเล็ก
ปเอ
ช่วยกัน
ปก
ลากส้ม
กก
เพื่อ
ก
หวังเอา
ปอ
กลับ
ค
ไป
ป
ที่พัก
ป
ข้อ 2
ปก
ภาพ
ป
นี้
ก
น่าจะ
กก
เป็น
ป
เรื่อง
เอ
เกี่ยวกับ
กก
อะไร
เอเอ
ความ
ว
สา
จ
มัคคี
ปเอ
คือ
ก
พลัง
กอา
ข้อ 3
ปก
สถาน
กก
ที่
จ
เกิดเหตุ
เอเอ
ของเรื่อง
ปก
นี้
ก
คือ
ค
ที่ไหน
เออา
ในป่า
กป
ข้อ 4
กโอ
ตัว
ว
ละคร
อาโอ
ในภาพ
กป
กำลัง
กเอา
ทำ
จ
อะไร
เอเอ
มด
ป
ช่วยกัน
วก
ดึงส้ม
เอป
ข้อ 5
อเอ
การ
ตา
กระทำ
กับ
ของ
อ
ตัว
วัว
ละคร
อาอ
ในภาพ
ปาปา
เกิด
เอ
ผล
ปอ
อะไร
กาเอา
บ้าง
ปา
ถ้ามด
กาโป
ทุกตัว
ปัววัว
ช่วยกัน
ปอกา
สิ่ง
เก
ที่ทำ
เอกา
ก็จะ
ปออา
สำเร็จ
กัมเป
ข้อ 6
อโอ
บอก
พอ
ความ
ปา
รู้สึก
ปุเก
ของ
อ
ตัว
วัว
ละคร
อาอ
ในภาพ
กากา
นี้
เอ
การช่วย
กาวัว
เหลือ
เอ
ซึ่งกัน
เอกา
และกัน
กะเก
เป็น
ป
สิ่ง
เจ
ที่ดี
เอเอ
ข้อ 7 ข้อคิด
กอเก อเอ
ที่ได้
เออา
จากภาพ
กับกา
หรือ
เก
การกระทำ
กะกะกะ
ของ
อ
ตัว
ว
ละคร
อาอ
คือ
เอ
อะไร
กอ
บ้าง
ปาม
ความ
ปาม
สา
กา
มัคคี
ปอเอ
นั้น
กา
มี
เอ
พลัง
ปอเอ
ทำให้เรา
กะปอโอ
ทำ
เอ
สิ่ง
เอ
ที่
เอ
ยิ่งใหญ่
โอเอ
นั้น
เก
สำเร็จ
กะเอ
ได้
เธอ
ควร
ว
ตั้งชื่อ
กะเอ
เรื่อง
กะ
ว่า
ปะ
มด
โป
ตัวน้อย
ปอ
ตัวนิด
ปออา กะปอเอกา